สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิป การนำ Truck Camper มาปรับปรุงช่วงล่างนะครับ เนื่องด้วยน้ำหนัก รวม ทั้ง ตัว camper หลังคาอุปกรณ์ มีทั้งแบตเตอรี่ ตู้เย็น อุปกรณ์ camper camping แล้วก็น้ำ แล้วก็จะบรรทุกมอเตอร์ไซค์อีกข้างหลัง โดยรวมก็ประมาณ 3,000 กิโลครับ รวมทั้งตัวรถช่วงล่าง ก็ได้ทำมาระดับหนึ่ง ใส่โช้ค Profender ปรับ 8 ระดับ เปลี่ยนปีกนก ยกสูงก็ประมาณ 1 นิ้วครึ่งถึง 2 นิ้ว แหนบยังใช้ของ Revo รุ่นเก่าซึ่งเป็น 5 แหนบ เอาไปดัดแหนบ บรรทุกครั้งหนึ่งเมื่อ 2 ปีที่แล้ว มันก็ทรุดตามกาลเวลา ตอนนี้ก็เลยอยากจะเสริมแหนบครับ ที่ร้านน้อยบางนา มาดูกันนะครับว่า เขา ใส่อะไรเข้าไปบ้าง แล้วก็ปรับไป ยังไงบ้าง ก็ทำด้วยงบประหยัดประหยัดครับ ถ้าเปลี่ยนของใหม่ก็ต้องมี 20,000 30,000 ก็ยังใช้แหนบเดิมอยู่ครับ เอาจนมันพังไปข้างก่อนค่อยเปลี่ยน โอเคครับ มาดูกัน ที่ร้านน้อยบางนาครับ เป็นทางเลือกหนึ่ง ของ Truck Camper
รับแบบอีก200 โลครับพี่น้อยให้คนไปขึ้นบนรถ มาเสริมแหนบรถ เอาโลโก้มาทำแหนบครับ มาเสริมแหนบให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้น ก็ตีว่าประมาณ 1,000 ตัน พอมอเตอร์ไซค์ แหนบแอนลงแบบคันธนูเลย ที่ร้านน้อยบางนานะครับ นะพี่น้อย ต้องนัดคิวนะครับจองนัดคิวก็ประมาณ 1,000 บาทค่าจอง เคยมาทำเมื่อ2 ปีที่แล้วมาดัดแหนบบรรทุก ใช้มา2 ปีมันก็ทรุดลง ครับ ทำให้ด้านท้ายเวลาบรรทุก มันก็น่าเชิด ครับก็เลยต้องมาเสริมแหนบหน่อย ยังใช้แหนบเดิมของ Revo 5 แผ่นอยู่ครับ ไอตัวนี้รุ่นผมมัน3 แผ่นเปลี่ยนเป็น5 แผ่น เราใช้ให้มันแบบ หมดมุกก่อนครับถึงจะเปลี่ยน ของใหม่ก็ประมาณ 20,000 กว่านะ 2-3 หมื่นเลย ของไอออนแมนเงี้ย กับแหนบเก่าครับเดี๋ยวพี่น้อยก็จะเสริมให้1แผ่น มาดูสูตรแก อ้วก ลูกค้าเขา หลุด <coughs> คันนี้ก็หมดไป ช่วงล่าง 85,000 เลยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน Profender นะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน ปีกนก โอแมนิมูนะครับอันนี้โช้คปรับระดับได้8ระดับแล้วก็ให้เขาเซตก่อนที่ ติดตั้งนะครับเขาเซต รูรับน้ำมันให้มันเนิร์ดขึ้นอีก ปรับโหมด3โหมด4นี้โอเคเอาอยู่เลยครับ คอยสปริงนะครับทั้งยวงเลยครับ เปลี่ยนทั้งยวงเลยหมดไป 85,000 ยกประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วครับ ก็ขับดีครับแต่ว่าเรื่องรับน้ำหนักมันยังไม่ เสถียร อันนี้ก็ใช้โช้ค แต่ระดับเหมือนกันครับครับผม มาตอนแรกเห่าตอนนี้ไม่เห่าแล้ว <laughs> ลูกค้าเข้ามาครับต้องจองคิวนะครับ อู่น้อยบางนาครับผม ต้องจองคิว ดัดไปด้วยนี่เสริมครับแผ่นนี้เสริม 1 2 3 4 5 6 6แผ่น เสริมแผ่นหนึ่งครับอย่างหนาเลย เพื่อให้รับบรรทุก1 ตันครับ เสริม1แผ่น แล้วครับ หลังอย่างสูงเลย แล้วก็ยุบ ต้องไปนวดต้องไปนวด เสริมแหนบหลังครับ1แผ่นครับ แหนบ8 มิล ความสูงนะครับที่ได้ 81.5 เป็น 86 82.5 เป็น 87.5 ก็ประมาณนิ้วครึ่งครับ กำลังดีเสริมแหนบไปตัวหนึ่ง ถ้าทุกมอเตอร์ไซค์หรือใส่น้ำเข้าไปก็จะ ลงมาอีกประมาณครึ่งนิ้วหรืออาจจะนิ้วหนึ่งก็ได้ครับ เสริมแหนบตัวไหน ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง มองไม่เห็นนะครับนี่ครับ เป็น6แผ่นแล้วครับ 1 2 3 4 5 ค่า ถอดประกอบแหนบ เสริมแผ่นที่3 3,500 คลิปยึดแหนบ 200 ซื้อแหนบ150ครับ2ตัว รวมแล้วเป็น 3,850 ครับ เสริมแหนบ1ตัวนะครับข้างละตัวครับผมขึ้นมาประมาณนิ้วครึ่ง
ครับหลังจากติดตั้งเสร็จก็ได้ความสูงมานิ้วครึ่งถึง2นิ้ว พอไปนวดก็เหลือนิ้วครึ่งนะครับร้านพี่น้อยบางนานี่ก็การทำงานก็ละเอียดรอบคอบนะครับใช้ระบบ5 สอ การตรวจน็อตการเช็คน็อตหลังจากออกก็แกก็จะมาตรวจสอบด้วยตัวเอง การขับขี่ก็ นิ่มขึ้นครับผมเพราะว่าไอ้ตัว แหนบบรรทุกอ่ะมันแทบจะนั่งกับแหนบ ทุกตัวเลยมันก็เลยไม่มีเด้ง แล้วก็ด้วยประสิทธิภาพของโช้คที่ใส่เข้าไปมันก็เอาอยู่ ครับน้ำหนักรถมันเพิ่มขึ้นเราก็ต้องปรับประสิทธิภาพช่วงล่างนะครับเพราะว่ารถพวกนี้ ถ้าใช้ standard มันก็จะย้วยครับการขับขี่ก็ไม่ปลอดภัยโดยเฉพาะหน้าลอย พวงมาลัยก็จะไวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ